มื้อนี้พาพี่น้องมาเที่ยวสปป.ลาวช่องตาอู่เด้อจ้ะพี่น้อง
ม่วนบ่จ้า
ไป ไปเที่ยวกัน
ไปเที่ยวกันเลย
ไปพี่น้องเฮาขึ้นรถสามล้อ
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ ไปเที่ยวช่องตาอู่ มาเด้อ มาเด้อ
ไป สปป.ลาวพี่น้องจ้า รถสามล้อพี่น้อง ผู้ใดขี้คร้านย่างก็ขึ้นเด้อจ้านี่ ไปเอา คันละสองละสาม ผู้ใดเพิ่นบ่อยากขี่เพิ่นก็ย่างเอาเด้อพี่น้อง บ่ไกลจ้า ประมาณ 500 เมตร
บ่แม่นคนละคนกับบ่แรงนะ
ไปใส่ใส่ใส่ไหนนี่ ฮะ อ่านมาจากไหนนี่ อ่านให้ฟังเนี่ย
คณะพักเมือง
คณะพักเมือง คือหยังก่อน
หลาย
ของหลายแฮงจ้ะพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าคนเฮาบ่ค่อยหลายปานใดจ้ะ คนไทยเฮาบ่ค่อยหลายปานใด
จังว่าเฮามาฮอด
หลังจากมาแต่ขุดมันพี่น้อง มาเที่ยว
มาแต่เช้า
มาแต่เช้ารถบ่ทันหลายพี่น้องจ้า
สวย
บ่ค่อยมีคนบ่หลาย คนสวยบ่
แบบมันแล้วเวียกแล้วงาน
ไม่นะเว้ย คนมีสีสัน
แล้วพี่น้อง บ่อนจอดพี่น้อง แม่เสี่ยวมาจากเมือง
บ่อยากมันบ่พอ
แล้วกบมาฝาก
3 โลบ่ โอ้ย 3 โลบ่ มาเด้อ มาเด้อ มาเที่ยว เป็นจังได๋นะ มาเที่ยวจ้า
ยังไงยังหวานคืองาม
ผักกะแยง
ผักกะแยงต้มใส่กบ แซ่บขามหน่อย
จะมายังใหญ่
เอา
จ้า เที่ยวลาว
เอาบ้านเจ้าใกล้ช่องตาอู่บ่พี่น้อง
จ้า แม่น บ้านยายมีอยู่ที่ลาวเด้อพี่น้อง ลาวอีหลีหรอ ลาวอ่อยต่อย
คุณเนาะ ทางไปเนาะ
แม่นจ้า
ทางไปพี่น้อง
เบิ่งคนนะพี่น้อง มันแม่นเอาบุญผะเหวดกับบ่ทอจ้ะ
ใหญ่
ตรงดีบ่
ตรงดีแฮงจ้ะพี่น้อง แบ่งกันลงโตแล้วบ่จ้า แบ่งกันลงโตแล้วบ่ แบ่งโตลง บ่ทันลงโตอยู่ยังอ้วน
ลงโตแล้ว โล 3 ขีด โล 3
แบ่งโตไปลงโตอยู่พี่น้อง เจ้าสิไปไสล่ะ จะคือหิ้วของมาลุงตุงนางพี่น้อง
ของฝากหลาย
ของฝากหลายเบิ่งแหน่พี่น้อง หิ้วจนเซ่ เจ้าสิเมือบ้านไหนล่ะนี่
บ้านโนนยาง
บ้านโนนยางเด้อพี่น้อง ลงโตแล้วบ่ยาย
ลงโตแล้ว
คนหิ้วจนเซ่ คน รถก็หลายพี่น้อง หาผู้โดยสาร เมื่อส่งพี่น้องบ้านโนนยางพี่น้องจ้า ไปพูน จะเลือกยังไงยาย กระเทียมโลจักบาทด้วย
10 บาท
60 บาทบ่
เอาเลือกเอาจ้ะ
เลือกเพิ่นให้เลือกเอาได้พร้อมเด้พี่น้องนี่
บ่
จ้าเพิ่นให้เลือกได้พร้อม
เอาเลือกเอาเลือกเอา
เพิ่นให้เลือกได้เลยนี่จ้า
นั่งเซาเมื่อยก่อนจักคราวจ้ะพี่น้องจั่งไปต่อเนาะ ท่าพวกแม่แม่เพิ่นไปย่างเลาะ กระเทียมก็ได้เลือกเอาเองจ้ะพี่น้อง เลือกเอาหัวงามงามเด้อจ้า เบิ่งแหน่พู้น พากันเลือกเอาว่าซั้นพี่น้องจ๋า เลือกกระเทียมเลือกหัวหอมพี่น้อง
ย่างไปย่างมาก็เมื่อยพี่น้องเอ้ยเมื่อย มานั่งให้กำลังใจ
2 กิโลโลละ50บ่นาง
แม่เลือกกระเทียมอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย
โอ้ยโลให้แม่เนี่ย
จะยังเลือกหลายยังอ้วนมันสิถือกันเน่า
โอ้ยเรียกตัวมันยังสิบ่เน่า
เลือกเขาบอกว่าเลือกหลายมันสิได้บ่งเลยยายอ้วน
หัวก็ได้ยากมันเน่านี่ โอ้ยฮอด
เลือกหลายก็จะถอนพี่น้องเอ้ย
ครับเรียกแน่
จะเป็นคนเลือกคักเลือกแน่
หานาง
พ่อแล้วบอกค่ะยายมี
ยังอยู่จ้า
เบิ่งนะพุ่น
ยังอยู่จ้ายังบ่ทันได้แนวกินอยู่อันนี้ได้แต่ของเผ็ดจ้าแต่
เอาเลือกยายเลือกเลือก มีแต่หัวงามงามเบิดนั่นล่ะจ้า ได้ถุงหนึ่งแล้วเหลือถุงสองจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็พากันเลือกจนว่ากับยายอ้วนเบิ่งแหน่พู้น จั่งเพิ่นเลือกคักพี่น้อง ถูกใจยายอ้วน
เฮ็ดปวกคืองามแท้
งามแฮง
งามเนาะแม่เนาะ
ขาดแล้วเท่าใดได้ไหมค่ะ
ร้อยเดียวจ้า
งามแม่เฮ็ดปวกนี่เจ้าของอ่านบอกนี่ใหญ่ๆว่ะ
ถุงกี่พวงก็มีแต่ดอก
แม่นจ้าใหญ่
ถุงจักบาทละนี่
80 บาทจ้า
80 บาทได้ล่ะ
เทียมมาจ้า
ใช่นี่แต่เสียงละสาวโอ้พูด
คือพาพี่น้องคอยแน่นั่น คือพาพี่น้องคอยแน่ นอจอเด้อสามกองหาสีเอื้อย สามกองหาสี เนาะ
โอ้งามแฮงเลยไทยเลย
มึงไง
งาม
9 บาท
อีหยังล่ะจ้า
เอาไปอื้อไปแกงใส่กบก่อนป่า
20 บาทบ่
20 บาทนี่
มันอยู่บ่เว้ย ยายสิเอาบ่จ้า
จักบาทละกิโลข้าวเทียมนะหันนะ
ก็เอาก็เอาเว้ย
เฮ้ยกิโลจักบาทกิโลเทียมนะหัน โลละ 60 ยังว่า
ไอ้วันนั้นยังได้บังเอื้อบ่
ต่อกันนั่น
ฮะ
ได้บังเอื้อบ่
อ้าว
ยายอ้วนซื้อบ่งื้อ
บ่หอยอีหยังล่ะนี่
หอยหอม
บ่หอยหอม
เอาอยู่บ่
เฮ็ดปวกงามเห็นจ้ะพี่น้อง นี่ตั้งแต่อวบๆเลย ไอ้อ้วนเราอยากกินหมี่กะทิ ย่างเมือแล้วก็อยากกินหมี่กะทิพี่น้อง
มึงแน่เหือยายอ้วน เดี๋ยวปากเพื่อนนำ
เมื่อยหลายบ่ยาย
พี่น้องเอ้ย อยากแล้วนี่ อยากมีเงิน 10 บาทนี่
เงิน 10 บาทบ่คือแฮงได้ยายนี่พี่น้องเอ้ย
หิว หิวแล้ว หิวแล้ว ยายอ้วนหิวแล้ว กินอาหารต่างประเทศได้หมดเลย
ผักคือเป็นตาแซ่บแท้
แซ่บแซ่บ
หมี่กะทิเลยจ้ะพี่น้อง
ข้าวปุ้นนี่ข้าวปุ้นนี่ซื่อบ่
ไอ้อ้วนจะแซ่บบ่
มีกะทิ
มี เป็นตาแซ่บแท้
แซ่บแซ่บ
บ่เชื่อดอก บ่ได้ชิมอยู่
ชิมเบิ่งเด้อ
พอดี
ซิมจ้ะ อายายมีซิม
เอามีว่าอีแม่ท้องสุดท้าย
แซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่จ้า จ้า สาวจะเฮ็ดหยัง
ปิ้งอั่วกบจ้า
โอ้ ปิ้งอั่วกบเจ้าคือเป็นตาแซ่บแท้เบิ่งแน่พี่น้อง
แซ่บแซ่บพี่น้อง เบิ่งแน่พุ้น หอมห่วยๆ จ้าเบิ่ง
ฮ้อนๆ
เขาเอิ้นเทาตัวยาย จะบ่ฮู้เรื่องบ่ เทาได้นั่น
ยายก็บ่ฮู้เนาะ ยายเฒ่าแล้ว
สอนพี่น้อง แม่เห็ดปวก เห็ดปวกไฟจ้า มีแต่ดอกงามๆ หลังจากที่เราซื้อของเสร็จเราก็สิกลับบ้านกันนะพี่น้องจ้ะ แม่เสี่ยวเพิ่นมาส่ง
ส่งกันไปส่งกันมา ส่งกันไปส่งกันมา
คนบ่ค่อยหลายปานใดเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้วันจันทร์จ้ะ บ่มีเห็ดเผาะเนาะ ถ้ามีเห็ดเผาะเนี่ยคนสิหลาย
เห็ดเผาะกายยามมัน
ฮะ
กายยามมันออกว่า
ช่วงเห็ดเผาะนี่คนหลาย
แม่
รถนี่มันเป็นสิชนกันวะ จะคันใดสิหลีกคันใดเราก็เก่งเลย
มีซอง
ได้ของพอแล้วค่ะ มันจะเมื่อจ้ะพี่น้อง
รับกระบูหลานโดยเฉพาะนะ เพิ่นมากัน
เออ นักสามคนรถก็ได้
ได้ของแล้วก็กลับบ้านกันจ้า เฮาขึ้นรถ เฮาก็นั่งรถสามล้อไปคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้อง ผู้เพิ่นมาเพิ่นก็กำลังมาจ้ะพี่น้อง ผู้เมือก็เมือจ้ะ แล้วแต่ผู้มาเช้ามาสวยเนาะจ้า มื้อนี้คนบ่หลายจ้ะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ฮอดคิวรถแล้วจ้า คิวรถสามล้อเพิ่นจ้ะพี่น้อง ฮอดบ่อนนี้เฮาก็จะลงรถข้ามไปฝั่งไทยเฮาเนาะจ้ะพี่น้องจ้า
ฮอดที่หมายแล้วพี่น้อง ลงรถพุ้น ได้ของหลายแฮง หิ้วของมาลุงตุงนังเลยจ้า ได้ของแล้วก็กลับบ้านกันจ้า ของกันมาลุงตุงนังพี่น้องจ้า
เมือแล้วพี่น้อง
เมือแล้วพี่น้องเอ้ย
เซ่ไผเซ่มันเลย
พี่น้องเอ้ย คุ้มค่าขนาด
ได้เท่าดิ ได้เท่า ได้เท่า ได้เท่า
อยู่ที่ลุงต้นเต้น
เบิ่งพี่น้องได้มาลุงตุงนังพี่น้องจ้า
นี่ค่ะจะกลับ
คลิปซองตะอูได้อจ้าพี่น้องมื้อนี้พายายอ้วนมาเที่ยวสปปลาวจ้า
บ่ยายอ้วน
มวนมวน
มวนทั้งเมืองยายอ้วน
ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวเพ็ญศรีในเด้อจ้า เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ